สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ผ่าเอบิวสายพันธุ์ไต้หวันกันค่ะ ต้นนี้เพาะเมล็ดค่ะ เข้าสวนเมื่อวานตอนแรกว่าจะให้ลูกสาวไปชิม แต่ว่าได้ทุเรียนแล้วลืมเอบิวเลย หวานเจี๊ยบค่ะ ทุเรียนก็แพงเอบิวก็แพง เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลย ลูกนี้ชั่งเมื่อวานนะคะได้4 ขีด ก็ถือว่า โอเคอยู่นะคะ นี่ ได้4 เม็ด เม็ดเยอะ รอบนี้เม็ดใช้ได้เลย เดี๋ยวเราเอาไปเพาะต่อนะคะ เม็ดสมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่สีเนื้อ เก็บสดนะคะ เดี๋ยวมาชิมเนื้อกันว่ารสชาติต้นนี้โอเคหรือเปล่า เยลลี่เลยค่ะ แช่ตู้เย็นไว้เมื่อคืน วิธีกินของเราเราปาดแบบนี้นะคะ นี่เนื้อเยลลี่ฉ่ำๆเลยค่ะ หวานหอม สดชื่นมากๆเลยค่ะ ฟินสุดๆ นี่ อร่อยมาก รสชาติอร่อยค่ะ ต้นนี้ เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ได้ ลูกก็ใหญ่ด้วย 4 ขีด 4 ขีดก็ตก 3 ลูกโลกว่านะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจยอดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ยอดไป ทาบหรือว่าเอาไปเสียบนะคะ ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มแต่งกิ่งนะคะ ว่ากิ่งมันดกมาก แล้วก็ทรงพุ่มใบมัน เยอะมากๆเลยค่ะ เราต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่า มันจะได้ เวลามันติดดอกนะคะ มันจะได้ติดผล แล้วก็รูปทรง ต้นมันก็จะสวยด้วยนะคะ เราต้องแต่งกิ่งออกบ้างนะคะ ไม่ต้องไปไว้มันเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ระบบรากระบบลำต้นมันจะไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องเดิน แต่งเดินเอาใบออกซะบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเข้าไปที่สวนแล้วใบมันดกมากเลยนะคะ นี่ อร่อย ฟินมาก คนเดียวทานไม่หมด ลูกใหญ่มากเกือบครึ่งกิโลเลยค่ะ ต้นนี้เราไม่ตั้งชื่อนะคะ เราเรียกตามสายพันธุ์ที่เรานำเข้าเมล็ดมานะคะ สายพันธุ์ไต้หวันนี่ดูเนื้อค่ะ หวาน โอ้น้ำเยอะมาก ฉ่ำๆเลย อันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ นานๆถึงจะเข้าไปสวนที ประมาณ2 เดือน เดือนครึ่ง2 เดือนเข้าไปที่สวนครั้งหนึ่ง ไม่ค่อยได้ให้น้ำ ไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยลูกยังใหญ่ขนาดนี้นะคะ ต้นแม่ก็ประมาณ2 ปีนิดๆค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ มีต้นพันธุ์ขายนะ